สวัสดีค่ะ
ชัดชัดเธอคือชัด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  มาใจทำไมนะเธอ เลยโดนเธอเอาใจฉันไป ไม่พร้อมมีใครตอนนี้ เธอนั้นมีความคิดร้ายแรง ความน่ารักแสนดี พบเจอทุกทีก็หายตัวไปทุกคราว เล่นเรื่องเราเข้ามาทำให้ใจฉันเหงา รีบมาบอกรักกับใจได้แล้ว เธอต้องเป็นผู้ต้องหา ผู้ต้องหา ผู้ที่ฉันต้องหาให้เจอ ก็จับจับจับตัวเธอมาจับมือฉัน ฉันต้องเป็นผู้เสียหายผู้เสียหายตั้งแต่วันที่เราบังเอิญได้พบกัน ใจใจ ค่าปรับให้ฉันด้วยรักของเธอ ฉันฉันเธอฉัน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  ฉันฉันเธอฉัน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 
ขอบคุณค่ะ ค่ะคิดถึงทุกคนจังเลย ก็ ดีใจมากๆนะคะที่เห็นทุกๆคนมา ดูพวกเราในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับเพลงแรกในชีวิตของเกรซนะคะชื่อเพลงว่าผู้ต้องหานะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามกันด้วยค่ะต่อไปนะคะก็เป็นพี่สาวสุดสวยของเกรซเองค่ะ พี่เกดค่ะ